สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ แอท richman shop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมรอคอยที่จะทำมาเป็นสัปดาห์เลยนะครับผม นั่นก็คือการรีวิววงล้อกาชากิจกรรมฮัลโลวีนนั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสายฟรีเนี่ยถูกใจกิจกรรมนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มีตู้กาชาวงล้อเข้ามาให้ร่วมสนุกเนี่ยก็จะใช้เพชรทองเป็นวัตถุดิบในการสุ่มกาชานะครับ ซึ่งสายฟรีแบบผมเนี่ยก็ทำได้แค่มองอย่างเดียวนะครับผม เพราะก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาเพชรทองมาจากที่ไหนนะ ขนาดผมตั้งขาย rare item อย่างหินปลุกพลังสีแดงเนี่ยก็ยังไม่มีใครมาซื้อเลยนะครับ จนผมก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าจะไปฟาร์มไอเทมอะไรมาขายดีนะครับผม โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมวงล้อกาชาฮาโลวีนเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้จะหมดระยะเวลากิจกรรมแล้วนะครับ อย่างของเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เหลือระยะเวลากิจกรรมอีกแค่ประมาณ แปด ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยต้องรีบทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ อุตส่าห์ไปฟาร์มดอกกุหลาบมาตั้งนาน ถ้าพลาดลืมสุ่มกาชากิจกรรมนี้นี่ก็จบเลยนะครับผม และสำหรับของรางวัลในกิจกรรมวงล้อกาชาฮาโลวีนรอบนี้เนี่ยก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามี rare item อย่างชุด costume นะครับผม แล้วก็ rare item อย่างหมวก costume นะครับ แจกด้วยนะ ถ้าเป็นตัวละครผู้ชายเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ จะเป็นชุดสีดำกับหมวกฟักทองเนาะ แต่เห็นผู้เล่นบางคนนะครับก็บอกว่าชุดที่ได้เนี่ยมันจะสุ่มสีมาให้เราด้วยนะครับผม ส่วนตัวละครผู้หญิงเนี่ยจะได้เป็นชุดกระโปรง maid นะครับกับหมวกแม่มดซึ่งผมคิดว่าชุดกับหมวกของตัวละครผู้หญิงเนี่ยมันดูดีกว่าของผู้ชายเยอะเลยนะครับผม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเปลี่ยนสายอาชีพจากตัวละครผู้ชายไปเล่นเป็นตัวละครผู้หญิง ชุดคอสตูมพวกนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักหรอกนะ เพราะว่าประเด็นหลักจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะสุ่มกาชายังไงนะครับ ให้มันได้ชุดคอสตูมกับหมวกก่อนนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ แล้วสำหรับในตู้กาชารอบนี้เนี่ย ผมก็ได้ทำการเตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะครับ ด้วยการไปลง dungeon คาริมาจำนวน แปดสิบ รอบเนาะ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปให้ดูกันในคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ฟาร์มไอเทมดอกกุหลาบกิจกรรมนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผม และก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปส่งดอกกุหลาบให้เพื่อนกันก่อนดีกว่านะครับนี่เลยนะครับสำหรับไอเทมดอกกุหลาบที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ทั้งหมดก็คือ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ชิ้นนะครับ บอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับผม และเวลาที่เรานะครับทำกิจกรรมส่งดอกกุหลาบให้เพื่อนเนี่ย มันก็จะมีกิจกรรมนะครับที่ให้เราเนี่ยได้รับดอกกุหลาบกลับคืนมาด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งดอกกุหลาบให้กับเพื่อนก่อนแล้วกันนะ ก็เริ่มต้นกดมาที่กาชานะครับผม แล้วก็เลือกมาที่ flower นะแล้วเราก็ทำการเลือกเพื่อนได้เลยนะครับ คนที่เราเนี่ยอยากจะทำการส่งของขวัญให้นะครับผม เอ๊ะ ผมจะส่งให้ใครดีนะ ไม่รู้จะส่งให้ใครดีเลยนะครับผม นี่ส่งให้ FREETOPLAY ที่เป็นตัวละครอื่นๆอีกดีไหม <laughs> ที่ผมปั้นทิ้งเอาไว้อะนะ หรือว่าจะส่งให้เพื่อนในกิลด์ดีกว่า ตึ๊ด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  เอ๊ะ ส่งให้ใครดี ส่งให้ใครดี จริงๆแล้วเนี่ยเราจะส่งให้ใครก็ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมส่งให้คนนี้แล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยทำการเลือกเพื่อนที่จะส่งดอกกุหลาบได้แล้วเนี่ย ก็ให้เรานะครับเลือกไอเทมดอกกุหลาบที่จะส่งได้เลย ซึ่งผมเนี่ยจะส่งทีเดียวให้หมดเลยนะ ก็คือจำนวน สามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ชิ้นนั่นเองเนาะ หลังจากที่เลือกได้แล้วเนี่ยก็กดไปที่คำว่า gift ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเราก็จะได้รับไอเทมกาชามาจำนวนเท่ากับดอกกุหลาบที่เราได้ส่งไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการส่งดอกกุหลาบให้เพื่อนแล้วใช่ไหม ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเข้ามาที่กิจกรรมเนาะ แล้วก็เลือกมาที่อันหลังสุดเลยนะครับผม เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมนะครับ ให้เราเนี่ยรับของรางวัลเพิ่มนะ ก็คือถ้าเราส่งดอกกุหลาบนะครับ ให้กับเพื่อนเนี่ยครบตามจำนวนที่กำหนดนะ เราก็จะสามารถกดรับไอเทมได้เนาะ ซึ่งไอเทมในกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็จะมีดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็จะเป็นหินนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นค้อนแดงแล้วกันเนาะ ที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดนะครับ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเรานั่นเองนะ ซึ่งถ้าเรารับจนครบเนี่ย เราจะได้มาทั้งหมด สิบ เศษนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย เราจะได้รับมาเป็น หนึ่ง ชิ้นใหญ่เลยเนาะ หรือสรุปง่ายๆก็คือเราจะได้ค้อนอันนี้เนี่ยมาทั้งหมด สอง ชิ้นนั่นเองนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมขอไล่รับของรางวัลก่อนเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมจำนวนสูงสุดที่เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมส่งดอกกุหลาบให้เพื่อนได้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังส่งไม่ครบนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรารับดอกกุหลาบฟรีมาจากตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปส่งให้เพื่อนใหม่นะครับผม นี่นะครับ กดมาเลย โหได้เยอะมากนะสำหรับไอเทมดอกกุหลาบตรงนี้นะครับถ้าเราเนี่ยทำเงื่อนไขผ่านทั้งหมดเนี่ยผมลองคำนวณดูแล้วนะเราจะได้รับดอกกุหลาบนะครับมาฟรีๆประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นเลยนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการส่งดอกกุหลาบให้เพื่อนต่อแล้วกันนะครับผม ตืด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 นี่เมื่อกี้เราส่งให้คนนี้ใช่ไหมก็ ส่งให้ต่อครับผมให้คนเดิมนี่แหละ <laughs> อีกจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ชิ้นนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราส่งกันก่อน ปั๊บว้าวก็ได้หินกาชามาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ชิ้นนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลให้มันครบก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยสุ่มกาชากันแบบทีเดียวนะครับผมยาวๆเลยนะนี่นะครับได้ดอกกุหลาบเพิ่มมาอีกทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้าชิ้นนะครับแล้วก็ได้รับไอเทมค้อนแดงมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมนานๆมันถึงจะเอาเข้ามาสักทีนะ โอเคนะเดี๋ยวผมนะครับไปส่งดอกกุหลาบให้เพื่อนก่อน ก็รอบนี้ก็น่าจะหมดแล้วนั่นแหละนะครับผม โอ้เท่ากับว่าผมส่งดอกกุหลาบไปเพื่อนคนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะประมาณ กี่ดอกได้อะ สามพัน สี่พัน น่าจะประมาณ ห้าพัน กว่าดอกได้เลยนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราทำการส่งเลยนะครับ นี่ เอาละครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รับหินสุ่มกาชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมแล้วทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยก็ประมาณ ห้าพันสี่ร้อยสอง ชิ้นนะครับผมซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะสุ่มได้ทั้งหมดกี่รอบเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องมาลองดูนะครับ สำหรับกิจกรรมวงล้อกาชาดอกกุหลาบนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมก็สุ่มได้รับไอเทม rare มาทั้งหมดสองอย่างเลยนะครับผมไอเทม rare อย่างแรกที่ผมได้รับเนี่ยก็คือเจ้าไอเทมชิ้นนี้นะครับไอเทมที่มีชื่อว่า Holy Crystal นะครับผมเดี๋ยวผมหาก่อนหน้ามันอยู่ตรงไหนอ่าอันนี้นะครับไอเทม Holy Crystal นะซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยสามารถเอาไว้แลกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในร้านค้า costume ได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่สี่สิบชิ้นใช่ไหมถ้าสมมุติว่าผมสุ่มได้มาเพิ่มอีกสี่สิบชิ้นนะครับผมก็สามารถแลกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้ได้เลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสุ่มได้เพิ่มหรือเปล่านะ ส่วน rare item อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมสุ่มได้ก็คือเจ้าม้าเปกาซัสนะครับผมนี่ม้าเปกาซัสสีรุ้งตัวที่ผมกำลังขี่อยู่ตอนนี้นะครับและในการสุ่มวงล้อกาชารอบนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดเนี่ยก็คือไอเทมผ้าขาวชิ้นนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมก็อยากเอาไปแลก costume ในร้านค้านะจะได้เอามาใส่เท่ๆนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสุ่มได้สักชิ้นหรือเปล่านะครับผม เอาละครับ ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาสุ่มกิจกรรมวงล้อกาชาฮาโลวีนกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับผมสำหรับการสุ่มเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกสุ่มแบบหนึ่งครั้ง แล้วก็สุ่มแบบห้าครั้งนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะทำการสุ่มแบบห้าครั้งเลยแล้วกันนะ นี่นะครับผม ห้าครั้งแรกนะครับ จะได้รับ rare item อะไรบ้างหรือเปล่า ได้หินนะครับผมได้หิน แล้วก็ได้หินนะครับ และก็ได้หินนะครับผม โอ้โห ห้าครั้งแรกนี่เป็นอะไรที่อุบาทมากนะครับผม ได้หินแล้วก็ได้หินและก็ได้หินนะครับผม โอ้โห แค่ห้าครั้งแรกนี่ก็ท้อแล้วนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ไปกันต่อนะ ครั้งที่สิบนะครับ หินชมพู หินม่วงนะครับผม ถุงหินนะครับ หินม่วง แล้วก็หินม่วงนะครับผม โอ้โห ตาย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  ผมอุตส่าห์ไปฟาร์มไอเทมดอกกุหลาบนะครับ ใน dungeon คาริมาตั้ง แปดสิบ รอบอ่ะ แล้วดูสิ่งที่ผมสุ่มได้สิครับ เออ ผมจะบอกว่าตัวละครอีกตัวหนึ่งอ่ะที่ผมปั้นไว้เป็นอาชีพนักธนูอ่ะ ผมสุ่ม ห้า ครั้งแรกเนี่ย ผมได้หมวกนักเวทเลยนะ ได้หมวก costume ที่เป็นหมวกวิสาดนะครับผม แล้วมาดูตัวหลักผมสิ สุ่มไป สิบ ครั้งแล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไรแบบที่นอกจากหินเลยนะครับผม มีอยู่ สาม อย่างอ่ะ ไม่หินชมพูก็หินม่วง ไม่หินม่วงก็ถุงหินนะครับผม โอเค ต่อมาครั้งที่ สิบห้า นะครับ ตืดตืดตืดโอ้ ได้เพชรนะครับผม แล้วก็ถุงหิน แล้วก็ถุงหินนะครับ โอ้โห แล้วก็หินม่วงนะครับผม โอ้โห ตายตายตาย <laughs> โอ้โห รอบนี้ก็ถือว่าดีกว่าสองรอบแรกนะครับ ได้เพชรฟ้ามา สามร้อย นะ แต่คือจะบอกว่าไงอะ rare item มันควรจะออกมาบ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ตัวเลข เจ็ดสิบห้า ตรงกลางเนี่ยมันคืออะไรนะครับผม มันคือคะแนนค่าโชคดีหรือเปล่า ถ้ามีตัวเลขตรงนี้เยอะจะมีโอกาสได้ rare item หรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ได้เพชรมาหนึ่งนะครับผม ชิ้นที่สองได้เป็นถุงหินนะครับ ชิ้นที่สามก็ถุงหิน ชิ้นที่สี่หินม่วงนะครับ ชิ้นที่ห้าก็ถุงหินนะครับ โอ้ย โอ้ ตายตายตาย ทำใจไม่ได้นะครับผม โอ้โห อันนี้ขนาดว่าเป็นกาชาฟรีนะครับเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเสียเพชรในการสุ่มเนี่ย มันจะยิ่งช้ำใจกว่านี้อีกนะ เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องออกชุด costume หรือว่าหมวกฟักทองก็ได้นะ เนี่ยผมขอเป็นไอเทม Holy Crystal นะครับ หรือไม่ก็เป็นผ้าขาวก็ได้นะ ผมขอแค่สองอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างอื่นเนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยนะครับผม อ่ะ ต่อมาครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ยังเป็นถุงหินนะครับผม แล้วก็ถุงหิน แล้วก็หินชมพู อู้ได้หมวกแล้วนะครับผม เอาว่า rare item ออกมาแล้วนะครับผมสำหรับชิ้นแรกนะครับ ก็ได้เป็น costume หมวกฟักทองนะครับผม แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมลองดูแล้วนะ มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยนะ แต่ในเมื่อมันให้มาเราก็เอานะครับ ก็เท่ากับว่า ยี่สิบห้า ครั้งเนี่ยเราได้ rare item มาหนึ่งชิ้นแล้วนะครับผม ไปกันต่อครับผม แบบนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อยนะ ไหนๆหมวกก็มาแล้วเอาชุดมาเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> โลภมากอีกแล้วนะครับ ต่อไปครั้งที่ สามสิบ นะครับ อ่า ได้เพชรมา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม หินม่วงนะครับ อ่า ได้ ถุงหินนะครับผม หินชมพู โอเค ครั้งที่ สามสิบ ก็เกลือกันไปตามระเบียบนะครับผม ตอนนี้ตัวเลขเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะ ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรนะครับผม ต่อมานะ ครั้งที่ สามสิบห้า นะครับ ครั้งแรกก็ได้เป็นเพชร หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ได้ ปีก ปีกส้ม ได้ถุงหินนะครับ ได้จิ๊กซอว์ม่วงนะครับผม แล้วก็หินม่วงนะ เอาอีกแล้ว มันเริ่มกลับมาลูปเดิมอีกแล้วนะครับผม ความเกลือเนี่ยกลับมาหาเราอีกแล้วนะครับ ให้ตายเถอะ โอ้โห โอเค ต่อไปครั้งที่ สี่สิบ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาชุดมาหน่อยนะ ตึ๊ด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  หินม่วงนะครับผม หินม่วง หินชมพู ถุงหิน แล้วก็ถุงหินนะครับผม <laughs> โอ้โห ครั้งที่ สี่สิบ ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เราเหลือหินกาชาอยู่ พันแปดร้อย นะครับ สี่ สี่สิบหก น่าจะสุ่มได้อีกประมาณ สี่ ครั้งนะครับผม โอเคนะ ต่อมาน่าจะเป็นครั้งที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ ได้เพชรมา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทำไมผมไม่ได้ผ้าขาวกับ Holy Crystal เลยอ่ะ โอ้โห ทำไม rate กาชามัน ใจร้ายขนาดนี้นะครับ นี่นะครับผม รอบนี้ก็ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ได้เพชรกับได้มีดมานะครับผม อ่ะ ไปกันต่อนะครับ โอ้โอชุดมาหน่อย โอ้โห หินม่วงนะครับ หินม่วง triple kill นะครับผม โอ้โห โอ้โห quad kill นะครับผม ตาย โอ้โห โอ้ หินม่วงนะครับ สี่ครั้งติดอ่ะ อือหือ ตาย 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 <laughs> โอเคนะ ไปกันต่อนะครับ นี่ ตอนนี้ตัวเลขมัน สองร้อยห้าสิบ แล้วว่าลูกแก้วมัน ลูกแก้วมันตันแล้วหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าไปได้อีกนะ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับผม อ๋อ พอลูกแก้วมันตันมันจะกลับมา ยี่สิบห้า ใหม่นะ เอ้ย เมื่อกี้ผมได้ Holy Crystal นะครับผม อ๋อ แสดงว่าถ้ามันตันหนึ่งรอบเนี่ย มันน่าจะการันตี rare item ให้หนึ่งชิ้นนะครับผม ซึ่งผมก็ได้เป็น Holy Crystal นะ แต่ว่าผมมีของเก่า สี่สิบ รวมกับของใหม่ สามสิบ ก็เป็น เจ็ดสิบ เนาะ ก็ยังไม่พอแลกอยู่ดีอ่ะ ก็ยังขาดอีก สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันรอบสุดท้ายดีกว่าเนาะ ครั้งนี้ก็ ผ้าเนี่ยผมไม่อยากหวังละ เพราะว่าได้มาก็ไม่น่าจะแลกอะไรได้เนาะ ขอเป็นชุด costume เลยแล้วกันนะครับผมจะได้เอามาใส่กับหมวกนะ ยังไงเอ่ยรอบนี้นะครับผม มาหรือเปล่า ถุงหินมาแล้วหนึ่ง ถุงหินมาแล้วสอง ถุงหินมาแล้วสาม หินชมพู แล้วก็ถุงหินนะครับผม โอ้โห ตายตายตาย <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือหินกาชาอยู่อีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองชิ้นนะ ก็น่าจะสุ่มได้แค่อีกครั้งเดียวนะครับผม โอ้โห ผมได้ถุงหินมาหกสิบสามถุงเลยนะ โอ้โห ผมฟาร์ม dungeon คาริมามาแปดสิบรอบเพื่อมาเอาไอเทมหินพวกนี้นะ ไม่หินตีบวกก็หินธาตุนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันครั้งสุดท้ายดีกว่าเนาะว่า ชุด costume จะออกหรือเปล่านะครับ ตึ๊ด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 โอ้ยแรงไปนิดนึงครับผม โอ้โห แล้วมันก็ไปหยุดที่สีม่วงนะครับผม โอ้ตายแล้ว <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเจ้าไอเทมกิจกรรมอันนี้เนี่ยสามารถเก็บไว้สุ่มในรอบหน้าได้หรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าไอเทมกิจกรรมเนี่ยมันสามารถเก็บไว้รอบหน้าได้เนี่ย ก็เท่ากับว่าแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเก็บสะสมนะครับตั๋ว dungeon คาริมาเอาไว้เยอะๆ แล้วก็ฟาร์มเก็บเอาไว้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องสุ่มเนาะ แล้วรอกิจกรรมมันวนมารอบต่อๆไปแล้วค่อยสุ่มทีเดียวเนี่ย น่าจะมีโอกาสได้รับ rare item เยอะขึ้นนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาสรุป rare item ที่ผมได้รับกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับ rare item ที่ผมได้รับจากการสุ่มนะครับจำนวน ห้าพัน กว่าชิ้นนะนะ ก็ได้หมวกฟักทองมา หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้เป็น Holy Crystal มาอีก สามสิบ ชิ้นนะครับผม ถามว่าเกลือไหมก็ต้องบอกว่าเกลือมากๆนะครับ เฮ้อ ขนาดเป็นกาชาฟรีนะครับเนี่ย ถ้าเสียตังค์มันจะขนาดไหนนะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วถ้าเป็นของฟรีเนี่ยได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าน่าพอใจอยู่นะครับผม มาเดี๋ยวเราลองมาใส่หมวก costume กันหน่อยดีกว่านะ เนี่ยมันก็สวยดีนะครับผม แต่เวลาใส่แล้วมันไม่ค่อยสวยเลยอะ่ะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเวลาใส่แล้วมันแปลกๆนะครับ เนี่ยดูดิ ในภาพแบบมันเป็นสีส้มนะครับ แต่ทำไมพอใส่แล้วหน้ามันดำขนาดนี้นะครับผม ให้ตายเถอะไม่ตรงปกนะครับ จากฟักทองสวยๆนะครับ กลายเป็นฟักทองเน่าเฉยเลยอะ <laughs> เฮ้อแต่ก็อย่างว่าเนาะของฟรีก็อย่าไปอะไรเยอะนะครับ แค่ได้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวการสุ่มกาชากิจกรรมวงล้อฮาโลวีนเนาะซึ่งถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เสียเงินอะไรกับกิจกรรมนี้เลยนะ แถมเราเนี่ยยังได้ลุ้น rare item มาแบบฟรีๆด้วยนะ แต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ตรงที่ผมเนี่ยได้มาแต่หมวกเนาะแต่ว่าไม่ได้ชุดนะนะ เรียกได้ว่าลง dungeon คาริมามา แปดสิบ รอบเนี่ย แต่ได้รับของรางวัลมาแบบนี้ก็หายเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าพวกหินตีบวกกับถุงหินมันจะออกมาเยอะเกินไปอะนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ